ส่วนการกัดเข็มของชิ้นหัวไหล่ของตัวชิ้นหน้ากับตัว ชิ้นหลังนะคะ เราจะพบว่าตัวชิ้นหลังเนี่ยเรามีไหล่อยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้ นะคะแต่ว่าตัวชิ้นหน้าของเราเนี่ยนะคะ ไหล่ของเรามีอยู่เท่านี้นะคะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นตรงช่วงที่อ้อมคอขึ้นไปดังนั้นเนี่ยไหล่ของเราจริงๆมีแค่นี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าของเรานะคะ มันมีเป็นรอยหักมุมอยู่ตรงนี้ ดังนั้นไอ้ตรงรอยหักมุมตรงนี้ค่ะเวลาเรากัดเข็มเราก็จะกัดอยู่แค่ตรงนี้นะคะ แค่นี้เลยนะแล้วเวลาเย็บอะค่ะเราจะย้ำตรงนี้ ย้ำตรงนี้นะคะแล้วก็เย็บไปจนถึงสุดนี้เลยนะคะตรงนี้เราจะขีบเอา นะเพราะว่าเราจะต้องให้มันบิดเพื่ออ้อมไปเป็นคอต่อนะคะทำแบบนี้เนี่ยทำทั้งสองด้านนะคะทั้งไหล่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ นะคะทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงส่วนหัวไหล่กันนะอย่างที่ครูบอกไปนะคะตรงนี้เราต้องมีการเย็บย้ำก่อนนะคะตรงช่วงมุมตรงส่วนข้างคอ ทีนี้ก็เย็บไปจนสุดเลยค่ะ ย้ำค่ะโอเคค่ะไปถึงสุดค่ะทีนี้เนี่ยพอเราเย็บแบบนี้เนี่ยให้เราเย็บแบบนี้กับหัวไหล่ทั้งสองข้างเลยนะ หลังจากที่ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการเจียนตัวส่วนผ้าที่มันเหลือมามากไปนะคะแล้วก็จะทำการขีบด้วย ขีบเนี่ยก็ไปขีบที่ฝั่งด้านหนึ่งนะคะที่อยู่ที่ฝั่งที่มันมีปกนะ นี่นะคะ มันก็จะแยกออกแบบนี้ตอนขีบนี่ระวังนิดนึงนะคะอย่าขีบจนมันไปตัดโดนผ้าตรงส่วนที่เป็น เนื้อในของมันนะคะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นรูแล้วมันก็จะเสียนะคะเราต้องขีบให้ระวังนิดนึง ทีนี้นะคะพอเราทำการเย็บเข้า หัวไหล่นะคะทั้งสองข้างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นะเราก็ทำการเอาตรงส่วนคอหลังค่ะนะเพราะตอนของเราตรงนี้เราเป็นคอเนาะนะคะเราก็เอามันมาประกบเข้าด้วยกันนะคะแบบนี้นะแล้วเราก็กัดเข็มแล้วเราก็เย็บได้เลยนะคะมันก็จะทำให้คอของมันเชื่อมกันอยู่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เจียนผ้าค่ะ หลังจากที่เราเจียนตรงกลางคอหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็นะ ให้ทำการไปรีดแบะนิดนึงนะคะ มันจะได้แบนๆนะ หลังจากที่เรารีดให้มันแบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามันมากัดเข็มค่ะ นะ โดยที่เอาตรงเส้นคอหลังตรงนี้นะคะ กัดตามเส้นนี้เลยนะคะ กัดตามเส้นนี้นะ คอหลัง ไอตัวชิ้นนี้นี่จะเป็นคอหลังของตัวชิ้นเสื้อหลังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตรงฝั่งของชิ้นปกที่เป็นที่อยู่ติดอยู่ตัวชิ้นหน้านะ เราก็เอามากัดเข็มนะคะ ให้เขาอยู่ด้วยกันนะ มันจะวิ่งออกมาได้พอดีนะคะสำหรับบางคนค่ะ จะมีปัญหานิดนึงนะ ว่า พอกัดไปแล้วอาจจะมีปัญหาว่ามันล้างคือฝั่งหนึ่งอาจจะเหลือ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอาจจะตึงนะคะ ดังนั้นในบางคนจะต้องมีการขีบนิดนึงนะคะขีบเอากรรไกรตัดขีบนิดนึงนะ เพื่อให้มันสามารถขยายขอบได้นะคะ นี่นะคะไอ้ที่ครูบอกว่าให้ขีบเนี่ย ขีบแบบนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะไม่ได้ขีบมันจนถึงเส้นของมันนะเส้นมันอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ขีบยังเนี่ยยังห่างหน่อยนึงนะคะ แบบถ้ามีความจำเป็นนะคะค่อยมันยังไม่ขยายเนี่ยโอเคเราอาจจะขีบเข้ามาเพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่าขีบจนถึงชนเส้นนะคะ อย่างน้อยห่างนิดนึงนะคะสักอาจจะประมาณสัก3มิล5มิลก็ได้นะ ไม่ต้องขีบจนสุดนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่าลืมว่าแต่เข็บพวกนี้เนี่ยถึงเวลาเนี่ยเรายังไม่ต้องมีการเจียนด้วยนะ มันไม่ได้มาทีทั้งแท่งนี้นะคะ เราเจียนออกบางส่วนนะคะโอเคค่ะ ทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยขีบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ลองดูว่าเราจะขยับได้ไหมนะคะ ลองไล่กัดเข็มดูอีกทีหนึ่งนะ พอไล่กัดเข็มได้แล้วเราจะได้นำไปเย็บกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เรากัดเข็มเรียบร้อยนะ เราไล่เสร็จเรียบร้อยเรากัดเข็มเรียบร้อยละ ทีนี้ก็จะไปเย็บกันต่อนะคะ อันนี้นะคะเราก็ ทำการเย็บเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็เจียนผ้าให้มันสั้นหน่อยนะคะ เหลือสักแค่นี้ก็พอนะ หลังจากที่เราเจียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ ไปทำการโพ้งมันสักนิดนึงนะคะ อย่าลืมว่าการทำงานของพวกเราเนี่ยยังไงยังไงก็ยังหนีไม่พ้นกับการที่ต้องทำงานโพ้งนะ เพื่อให้งานมันออกมาเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลานะคะ